ท่านจะต้องรู้จักกฎสี่ประการดังต่อไปนี้กฎสี่ประการถูกนำมาจากอัลกุรอานกฎข้อที่หนึ่งท่านจะต้องรู้ไว้เลยนะครับว่าบรรดากุฟฟาร์คนที่ปฏิเสธศรัทธาที่ต่อสู้กับท่านนบีที่นบีต่อสู้บุคคลเหล่านี้เชื่อและยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเขาจริงๆเป็นผู้สร้างเป็นผู้ให้ริสกีเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้ตายเป็นผู้บริหารจัดการทุกสรรพสิ่งแม้เขาจะมีความเชื่อว่าในโลกนี้มีพระเจ้าแต่เขาก็ไม่ได้เข้าสู่การเป็นมุสลิมคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถามที่ให้นบีถามกุลมัยยะรุซุกุกุมมินัสสมาอิวัลอัรฎ์อัมมัยยัมลิกุสซัมอะวัลอับซารวะมัยยุคริจุลฮัยยะมินัลมัยยิตวะยุคริจุลมัยยิตะมินัลฮัยวะมัยยุดับบิรุลอัมรฟะซะยะกูลูนัลลอฮ์ฟะกุลอะฟะลาตัตตะกูนมุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวพระองค์อัลลอฮ์ทรงบอกกับนบีใครกันเป็นผู้ให้ริสกีให้ปัจจัยยังชีพจากชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดินใครกันเป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ในเรื่องการได้ยินการเห็นที่ให้กับพวกท่านและใครกันที่ทำให้พวกท่านสามารถจากมีชีวิตเอาจากที่ตายไปแล้วกลับมามีชีวิตและจากที่มีชีวิตและก็ทำให้ตายใครกันเป็นผู้บริหารจัดการทั้งหมดเหล่านี้พวกมุชริกีนในยุคนั้นกล่าวว่าทั้งหมดนี้คืออัลลอฮ์คือพระเจ้าต้องมีผู้สร้างฟากุนอัฟะลาตัตตะกูนมุฮัมมัดเจ้าจงตอบไปเลยว่าแล้วทำไมอัฟะลาตัตตะกูนเจ้าจึงไม่ยำเกรง